อ่านะฮะ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Sea Sanwich ที่จะมารีวิวรองเท้าให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ก็จะมารีวิวในทุกค่ำคืนของทุกอาทิตย์นะครับ ก็ ก็จะโพสต์คลิปตอนประมาณ มืดๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูคลายเครียดก่อนนอน แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในส่วนของรองเท้านะครับ ในวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวรองเท้า อ่า หลายคนบอก เอ๊ะ ไม่ได้มารีวิวรองเท้าไม่เป็นอาโกโก้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ วันนี้นะครับ <coughs> ผมก็มี วิธีหรือทริคในการเปิดกล่องเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ คนที่ไปซื้อรองเท้านะครับ แล้วแบบอยากเปิดกล่องให้มันดูเท่ นะฮะ ผมก็จะมาสอนวิธีเปิดกล่อง หลายคนก็บอก เอ๊ะ จะสอนทำไมเปิดกล่องรองเท้าบ้าหรือเปล่า คนเราก็เปิดได้ หลายคน อาจจะ เปิดแบบอย่างเงี้ยนะฮะ มันเหยฮะ นะครับ มันเชย สาวๆไม่กรี๊ดนะฮะ ผมก็มีทริคในการจะสอนเปิดกล่องรองเท้าครับ หรือสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่ขายอยู่กับรองเท้า เปิดรองเท้าอยู่ ก็เวลาไป เอากล่องไปให้ลูกค้าก็ใช้ทริคนี้ในการเปิดได้เพื่อเรียกลูกค้า อ่า นะคะ โอเค มาเปิดกันเลยนะครับ โอเค หลายคนนะฮะ อาจจะ ใช้ เอ่อ วิธีการเปิดกล่องรองเท้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปิดดู ใช่ไหม อ่า แต่มันเหยฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะ สอนทริคดีๆ ในการเปิดกล่องรองเท้าเท่ๆ ให้สาวกรี๊ดนะฮะ โอเค ขั้นแรก กล่องที่ผมจะมาเทสวันนี้เป็นกล่อง Nike Sportswear นะครับ ข้างในมีรองเท้าอยู่ โอเค ขั้นแรกฮะ เอามือจับที่กล่องทั้งสองด้าน อย่างนี้ฮะ แล้วนิ้วชี้ทั้งสองด้านนะฮะ กดไปที่กลางกล่อง อ่า หมุนฮะ หลังจากนั้นก็หมุน อันนี้คือแบบสโลว์นะฮะ โอเค เรามาลองดูแบบเร็วๆกัน หนึ่ง สอง สาม นะ ดูทันไหมครับ ไม่ทันเอาใหม่ โอเค เอาใหม่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ ก็คือกล่องมันจะเปิดแบบอัตโนมัตินะครับ สมมุติคุณไปซื้อรองเท้า แล้วอยากเปิดกล่องเท่ๆสาวกรี๊ดก็ใช้ทริคนี้ได้ หรือเป็นแม่ค้าพ่อขาย อยากเปิดรองเท้ากล่องรองเท้าให้ดูเท่ ก็ แนะนำนะครับ อยากหล่ออยากเท่ ก็เชิญได้ นะฮะ หลายคนอาจจะบอกโอ้เล่นมุกบ้าเลยอยากถีบหน้าผมเหลือเกิน ก็สนุกสนุกนะฮะ เอ่อ ก็ถ้าใคร ทำไม่เป็นนะครับ ถามผมในเฟซได้ <laughs> เดี๋ยวผมสอน ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้มารีวิวรองเท้า ก็จะรีวิวรองเท้าในอาทิตย์หน้า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมารีวิวนะฮะ อาจจะเป็น Stefan Janoski Lemon Twist โอเคนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า นะครับ แล้วก็ จะเป็นการรีวิวรองเท้านะครับ แล้วถ้าวันไหนผมมี แก๊กตลกๆเกี่ยวกับรองเท้าก็อาจจะมาลงแทรกไว้ นะครับ ก็ติดตามได้ ทุกอาทิตย์นะครับ ก็คืออาทิตย์ละหนึ่งคลิป ผมจะไปโพสต์ในกลุ่ม B-Kicks แล้วก็ Facebook ของผม นะครับ ใครชอบมุกผมก็ ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่ชอบ อ่าครับ ใครอยากเอาทริคนี้ไปเปิดเท่ๆ เปิดกล่องรองเท้าเท่ๆ ให้สาวกรี๊ด ให้คนข้างๆ โอ้ดูแบบเทพ โห ทำไมคนนี้เทพจัง แม้แต่เปิดกล่องรองเท้ายังเท่เลย ก็ลองเอาไปใช้ได้นะฮะ ซึ่งผมก็เคยลองเอาไปใช้แล้วที่ทาง Nike Outlet นะครับ พนักงานก็งงเหมือนกันบ้าหรือเปล่า เปิดอย่างนี้ก็ บ้าครับ ไม่บ้าไม่ทำนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับ ติดตามผมใหม่อาทิตย์หน้า เจอกัน ครับ ขอบคุณครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับ